โอ้ย
โอ๊ย พี่หมอลำ
เฮ็ดหยังก็บ่ถือตาคนเนาะกูเอ้ย
บุญเอ้ยบุญพลาเคยสร้างสร้างบ่เป็นหนทางพอให้อายได้เที่ยวตาย สร้างมีบาปมาแลนเห็นสร้างมีเวรมาแลนตอง ทำให้น้อง แม่นห่างใจแท้น้อ นาง ละนา ละนา
โอ้ยลำพอเว้ย
ได้ตัวนางเอกไป
ละเด็กอ่อนซ้อนมาแล้วผู้ฟังก่อนทอนเข้าผู้มีสู่นางเว้าบ่เงา ห่วงอยากนอน
อืม
มาอ่อนซ้อนนักลองผู้ยืนจองอยู่กับไม้ไผ่ผู้มีแฟนคุยดอกอยู่น้ำทาง ตาย ให้มองตามาพี่สาวผู้ดีอยู่ทางลุมยาสะหัวยุ่ม ยุ่มให้มองหน้าแต่ผู้ลำซ้ำว่าเป็นนักร้องน้องบ่อยากมาสนบ่รู้ตนพี่ชายแงนแอนกาย ออกมาอยู่ บาดเทียนางเอาผัวกะสิมาแถมเหล่าวันวิวาสิมาซอย บาดเทียลำรวยรวยขันบ่ได้สวยเหล่าก็ยังสิได้ แม่นซอยลำละน้อ นาง แฟนแฟน เอ่ย เคียงน้ำหยังขังน้ำคอคือกระท่อบ่มวนปาก
อืม
ขอฝากความหักไว้น้ำเจ้าผู้สุคน ข้าน้อยขอสมมุติน้ำแทนตัวไปในเรื่อง
โอ้ย
ข้าน้อยในน้ำเรียกว่ายายแสนสี
โอ้ยอย่าว่าข้าน้อยเถิด
มี
ว่าจะได้สั่น
เอ้า คือว่าข้าเฒ่าเอง
แต่ยังว่าสมมุติ
เอามุดก็มุดละ
ข้าน้อยซื้อยายแสนสีมีลูกมาหลายปีแต่บ่มีผัวสอน
ยายแสงสี
เอา
เดี๋ยวนี้นอนคืนฝันกระสันแดดดินดาวดาวข้าวเมื่อการกิเลสกลัวผัวสิสอนแม่นบ่มีนี่บ่อันเพิ่นว่าอีมาลงพวมผัวบ่มีผัวก็มีลูก
เออ
คืออยากได้ผัว
อัน
โอ้ย
มีท้องจักเดือนแล้ว
ท้องมีแตะเกิด
โอ้กระแมนอยู่อันลูกนี่ไม่ได้ท้องนี่มีจักเดือนแล้ว
โอ้20 เดือนแล้ว
โอ้ย
20 เดือน คนมีท้อง9 เดือนเพิ่นก็คลอดแล้วเพิ่นออกแล้ว
ลูกข่อยนี่มันว่าสิออกโรงเรียนซะก่อนมันจังสิออก
มันก็สิมึนเด้ไผเขาจะเข้าไปสอนมัน
มันสิเข้าโรงเรียนอยู่ในหันพระเอกเดินทางมาพ่อมันจังสิออก
ใช่ละพระเอก
เจ้าอยากเห็นพระเอกบ่
อยากเห็นอยากเห็น
สวยสดงดงามหาบ่มีผู้คือดอก
มันออกมากูจะเห็น
ถ้าเบิ่งพระเอกที่เดินทางมาพ่อนางเอก
แม่นพระเอกจะไหนมาคือลิงส่งเครื่องตะบานเนี่ย
โอ้ย ที่มาจ้างหมอลำหรือที่มาเป็นอย่างเด่นหรือที่ตาย
นั่น อันหมอลำหาเรื่องต่อก่อนเด้อครับเป็นจัง
เอาจังสี่ซะ
มาว่าแล้ว
เอาจังไง
อันขั้นพระเอกผู้นี้อย่าเอานางเอกผู้นั้นต่อไป เอานางเอกผู้นี้ซะ
ผู้ใด
ไหนล่ะ
โอ้สมกันอยู่เด้คันว่ากัน
ใส่เสียสีชมพูนี่บ่
พอแล้วปอดย่อๆอยู่หันไปใส่หมวกกันไป
โอ้ย ให้กูตายซะก่อนเถอะเว้ย จะได้ก็ได้ ให้แน่กว่าเก่าบ่พี่น้อง บ่ปันใดเว้ย
เอาล้ำแต่ก็เจ้าจังสูงชักเสียง ไม่หยังหัน
อืม
สิตาย
ได้ไหม
โอ้ย ละแม่เอ๋ยแม่
โอ้ย
อาด เท่าปันนี้ยังเอิ้นหาแม่อยู่
เอาก่อนลำ ก่อนลำ
โอ้ย
ละพ่อเอ๋ยพ่อ
เนี่ยออกจากแม่ไปหาพ่อละบาด
แต่ลูกกระเท่าสำนีพ่อสิบ่ได้ค้อนสมอหนึ่งมาที
เอาพ่อกูก็ตายพ่อแม่มึงเงินดิ
นั่น เอาละงานกูจะห่างให้กูได้จ้างนะ
ชื่อบ่ได้เหรอ
โอ้
เอาละแม่เอ๋ยแม่ แม่ผมเอ๋ย ละพ่อผมเอ๋ยบ่เป็นพ่อผู้อื่นหรอก
โอ้ บอกแต่แนวแมนเนาะ
แล้วเสียงหวานหวานกระว่านกอง นี่ละเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่
แม่นฟักใส่ไหมากก็จำได้อันนาคือลิง
ละผู้ใจจด โอ้ยกูจะ เหยียบแขวเลย
ว่าแต่ยังมาคือกระดอกกระเจีย
คืออย่าง
เบิดประเทศไทยคือมีคนเดียวนี่แหละ
เอากับแม่มึงเดี๋ยวผู้หนึ่งคือ
เอาแม่กูตายแล้ว
พ่อกูก็ตาย
อ๋อพ่องตาย
เอา เสียงหวานหวานกับว่านกองนี่คือเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่ ผู้ใจจดใจจอคงจะพ่อจะได้แหลมทองน้อยคอยผู้เดิม
โอ้ยใส่ส่งไม่ดากพระเอกมาแขนอันตันดีใช่ปะ กูจะว่ากินสมต้นนี่จักเถอะ
ไปอย่าง
มาคือสมต้นแห้งโพด
แต่เอาพริกหน่วยมาให้แม่มึงกินรส เอามาประจำตั้งตะเริ่มตั้งคณะเสียงอีสาน
เออไม่ยังนอกบาดเนี่ย
เดี๋ยว เอาพี่น้องเบิ่งนะบ่
โอ้ย
เบิ่งลิงงมหอย
บ่เป็นตาได้กินดอก
กูเฮ็ดไปจังได้เย้ก็มีแต่แนวว่าคือ เอาล่ะผู้จัดการเศร้าขาเนาะ ผู้จัดการเศร้าขาเนาะ ได้หักหอมเออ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 
อืม
ทอมเหลีย
ป่ะ
แต่
ว่ามันเป็ดแค่นบักหอยวะ เออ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 
เอาแต่ชื่อเสียงบ่ท่านรุง แต่ค่าตัวบ่ท่านสูงจนฟุงดอกมีซื้อ
มันใช่เหรอมันใช่
เอาแม่น้องน้อยก็นับถือ พวกแฟนแฟนเอ้ยก็ยกย่องแหลมท้องเยี่ยมยอดนิยม ว่ามึงจะยิ้มเลย
ไอ้ละยิ้มใส่
อีเสียไล่ๆนี่แหละ กูละเมียได้เลยยิ้มมาใส่กู
แล้วมึงจะได้พ่อเนื้อคู่อีกแล้วมื้อนี้ ว่าย่างน้ำกันเลยกูว่ามันขึ้นมาตะโขงพุ่นแล้วล่ะ
ในขณะนี้นางเอกกำลังออกลีลาอยู่ข้างล่าง
ว่าดีใจหลายหาจกมึงเอ้ย ว่าดีใจเองบักเสียไล่กับพ่อบักเสียไล่วัน
เอาตัวประกอบเนาะ
ฮอดใส่บุกก่อนล่ำกูวัน
เอามันบ่ต้องล้ำดอกว่าพี่รถ
เอาพี่บ่หันลงแม่บ่ไปแม่มันได้บ่หันลงพี่แหลมทอง ละยังบ่ตายยังบ่ลมแฟนแฟนจมถามหาความเมตตาของแฟนแฟนเออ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 ต่างแดนยังหลายล้น
ว่ามันหมอก็ต้มฟดไว้
เอาในกระมวลแหลมยังปืมบ่ขอลืมบักคุณทานละขอเสนอผลงานเสียงอีสานเด้อพี่น้องแหลมทองน้อม ขอพระคุณบุญเนามีเออเออเออขอเออเออเออแฟนแฟนเออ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 
ตบมือสวดๆให้เราเนี่ยพี่น้อง
จ้างอยู่ดอกกูจ้างอยู่ดอก จ้างไปรับอยู่กลางป่าอ้อยบ้านกูคนละ
แหลมเอ้ย
เออ
เสียใจเด้อมึงบาดเนี่ย
ไปยัง
ง่ายมาหากูแล้ว
เอาขน้อยเองให้น้ำแล้วว่า ห่วย กูซื้อวางไหน
เอาถ้าไปยังมาทับปากิ
เข้าปากี
ถ้าปากิด
เอา ลำเลียงไหน
อรพิม
เอาว่ามันลำเลียงใครลูกเขย
พ่อแม่
มาแม่นบ่
อันนั้นมัน
อ้าว
ละคร
โอ้ยจังไดจะ
ยายจ๋า
อะไรสิ
เป็นหนังเจ้า เป็นจังไดคือส่งแปลกแท้ท้องที่แตกบ่เจ้าให้จ่าเว้าต่อลูกเขยบังดู แมว
เดี๋ยว
อ่ะ
ให้เป็นลูกเขย
เอานี่ลูกเขยนี่แม่เฒ่า
อืม
นั่นลูกเขย
แม่น
นี่แม่เฒ่า
แม่น
ลูกเขยยังไงเฒ่าก็ไม่เฒ่า
จะเบาเด้อ
เอ๊ะ
นี่มาดูถูกกันนะเนี่ยเมื่อคืนก็นอนแล้วกันอยู่นี่นะ
อืม
โอ้นี่ก็ได้
เอาข่อยบ่มีผัวเนาะ
เลยเป็นไหนใกล้ที่คลอดไปละแม่
ข่อยมาเก็บในท้องได้พระคำสิบสู
อันนั่งเฮี้ยงกันแห่งคือบาดเนี่ย
เดี๋ยวนี้สิข่อยสิออกลูกน้อยกิ่งแท้แน่นอนไปเอาหมอตำแย่
คือหยังบาดเนี่ย
ฮะ
มาไปเอาหมอตำแย่ข่อยสิ
ท้องเจ็บแล้วแม่นบ่
เจ็บแล้วว่าไหวแล้ว
ไปเอาหมอเดี๋ยวนี้
หมอ
เอาเรื่องนี้มีหมอด้วยเหรอ
มีหมอด้วย
ห่วยหมอมาแต่ไสนอ
ไป
หมอจังไหนมาคือเป็ดถือค้อนใช่ป่ะเนี่ย
เบิ่งกันเด้อบาดเนี่ยพี่น้องเลย
โอ้ย
อันคันสิเป็นจังสิกูขอลาแล้วกูบ่จ้างแล้วนะกูจะไปจ้างหนังคนดอก
เอาเบิ่งให้มันจบก่อนป่ะ
กูจะไปเอาหนังดอกกู
อัน
โอ้ย
เดี๋ยวห้อยเอาเด้อตัวไผตัวมันเด้อ
เอา แม่นว่าล่ะ
จ้า
เอาไปเจ้าเอาแบบ
อัน
ผู้ใดเป็นหยัง
นั่น
โอ้ยบ่มีผู้ใดเป็นหนังได้นี่เป็นตีน
นั่น แม่นผู้ใดล่ะ
หมอมาแล้ว
โอ้
หมอจากไหนมาคือแมงมุมเนี่ย
หาเบ้าคอยว่าหลายขาปานนั่นเด้อ
หมอมาแต่ไสล่ะ
มาจะโรงพยาบาลหนองคายนี่ล่ะ
โอ้ย โรงพยาบาลหนองคายเนี่ย
จ้า
โอ้ยยายจ้าเงาหลาย มีหลายคนบ่
หมอน่ะ
เออ
หลายอยู่แต่ว่าเป็นแบบไฟนี่ผู้เดียว
เจ้ามีผัวบ่
ไว้กับพวกสภาพแม่ไผเดียวไผเป็นเมีย
บ่มีผู้ขึ้นอยากได้แล้วบ่
คืนมันจะบ่ได้คิดแตกกับเขาหรอก
โอ้เจ้ามากับไผมาผู้เดียวเนี่ย
ว่าผู้เดียวนะผู้ดีเว้นไข่ยังมือขึ้นน่ะ
โอ้เป็นแม่เจ้า
โอ้
โอ้อยู่โรง
ว่ามันอีเสียไล่พามาที่สนอง
จะไล่
โอ้ยอยู่โรงพยาบาลหนองคายนี่ล่ะติ
เป้าดิผู้ซอยไผ่ต้น
ที่
เออเดี๋ยวอันคุณหมอ
นี่โอ้
เค ยฉีดยาคนป่วยวะ
โอ้ยฉีดยาบ่ต้องห่วงเลยจับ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 ได้หรอก
ฉีดยาแล้วก็เสียบเดียวเดียว
เสียบเดียวเดียวบ่ได้มันแข็งมัน
โอ้แต่มาสั่น
โอ้
คันจับนี่ข่อยมากอยู่ดอก
นั่น
เดี๋ยวอันเคยทำคลอดปะ
ว่ายมือว่านนี่ไปเฮ็ดคลอด8 คน
โอ้
โอ้อยู่ดีสบาย
ตายหมด มื้อนี้ข่อยก็ถือกินทูบอยู่มื้อนี้
นี่ไปไหนเลย
ไปออกพาบอพุ่นเหรอ
ว่าย บ่ต้อง
ไปยังพระบ่นั่นน่ะ
ไปออกลูก
มาออกอยู่นี่ล่ะ
หมอเพิ่นมาแล้ว
ไว้ไหน ไหนหมอกมาแล้วบ่ต้องไปมันเสียค่ารถ
มั่นใจบ่
โอ้ยแบกประหลาดน้ำบูบูไปรถ
ไม่หยังอ่ะ
ลิงกับขีข้างได้กัน
เอาปอบ
มันก็เป็นผัวเป็นเมีย
แม่เฒ่าคอยแม่เฒ่าคอย
อันนี้แม่เฒ่าอันนั้นลูกเขย
คือสนิทกันแท้
เอา
เว้ย
เอาแม่เฒ่ากับลูกเขยมันสิแปลกแค่หยังล่ะ
เมียอยู่ในท้องนี่แต่มาเผาเอาเมียแต่เนี่ย
เนี่ย อุ้ยเมียออกมากับผัวตายพอดีไหมวะ
ก็ติดตายอยู่เนี่ย
ตายก็มันเข่าไว้แห้งแล้วนั่งลง
จ้าจ้าจ้า
นั่ง
เอา
จ้าจ้า
เอา เดี๋ยวไหว
สกัดหมออย่างขึ้นรุ่นแรกเนี่ย
เบาๆมา
จะเถียงอกถึงใจ
จ้าจ้า
คอยได้สิ
อืม แท็กซี่
ออกลูกให้
เบาๆ
เอาปอด
กอสมุยกูว่าฉีกละติ
บ่มันเกาะสมุย
แม่ก็แม่นของ
บ่มันเกาะสมุยนี่
เนี่ย
หาดจอมมานี่
เอาก่อนจะออกลอกห่วย
ออกลูก
ก่อนที่ออกลูกแก้สินก่อน
แย่เสีย
โอ้แก้เสียโอ้ย
เป้านักก็บ่ถือโอ้ยลิงสมองเทียม
โอ้ย
อย่าเผา
เหยียบปากหมอเว้ย
เป็นอย่างขึ้นมาเบิ่ง
เหยียบหัว
ว้าโอ้ย
แล้วเนี่ยเอายามากินนะคุณหมอ
ใจเย็นใจเย็นอยู่กับหมอว่าตายแล้ว
ใจเย็นหมอ
อยู่ใกล้หมอแล้วว่าตายว่าตาย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไว้หมอไว้
โอ้ยเพิ่งจะตรวจปุ๋ยเถอะเนาะบัดเนี่ย โอ้ย โอ้ย
อดเอา
มันเป็นห่วงกันนะ
ไปทั่ว
จกไป
นะ
ว้าย
ยาดินยาดิน
ห้องเอ็ดหยังอัน
คุณหมอ
ฮะ
ที่ทำคลอดนี่ว่ามันที่สร้างสะพานนี่
โอ้ยเขาบ่ได้สั่งสะพาน
ตีตาเฮ็ดจังสัน
ตีตะปูลงก็เชื่อ
โอ้ตี
ลูกออกมาบัดนี้ว่าขึ้นเลินเดี๋ยวบัดนี้ว่า
โอ้ อีตะปู
โอ้ย
จ้า จักห้อง
จักห้องให้ตั้งตีอยู่ไกลๆพุ่นกระได
ยับออก ยับออกมา
โตใจนะ
ออกมานอก
เกือบตกอีหลีมึง
มันลวก
หัวลูกกูว่าเหลินนะ
มันลวกเปล่า อดเอาอดเอา
ว่าตายว่าตายว่าตาย อยู่ใกล้หมออยู่ เบิ่งนะ
เฮ้ย
ไม่หยังบัด
ว่าจังเด็กอะ
เบิ่งว่ามันอ้าวไปหมดลูก
ที่เขาไปยัง
อย่ามาซองเบิ้งน้ำหมอสุมผู้ชายนั่นไอ้หมอเขาเบิ้ง
จะเป็นอายเนาะ
เออหมอน้องค่ายนี่เบิ้งนั่นนั่นดีเนาะ
เป็นไหนหมอ
โอ้ย มันเป็นตะบ้องซะแล้วเนาะ
เอา อันใดมันสิเบิ้งดีเท่าเบิ้ง
นะ โอ้ย
ไปบ่ได้ความหมายจังซั่น
แต่ว่าเบิ้งหูเป็นยังไง มันอ้าไป
โอ้ย
ห่วย
ไม่หยังอ่ะ
โอ้ ยลูกเจ้าจามสองชั้น
ขอโทษหมอ
อีหยัง
อีสันโตด
อ๋อเพิ่นหูจักนี่ดอก
โอ้โอ้กูไม่ได้ตนหมอน้องค่ายเจอไป
เจ้าตอดวะ โอ้ยไปกินไข่เน่ามาหือใดอ่ะ อุ้ย
มันไข่เน่า ไข่สวรรค์
ตดประช่างตดขี่ออกน้ำดัน
บาด
โอ้
แม่นบ่ข่อยบ่ได้ขี่ได้
ไม่ยังสั่น
เป็นกันนะ
ของไผ่
ขี่ลูกข่อยขึ้น
แม่น ที่หมอฉี่บัด
มันนี่หมอกำลังหาอุปกรณ์
แล้วเนี่ยหมอ
เขาเดียวเขาเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอายังอีกบัด
ไป
มึงก็นกกระดาษเดาจอบปลาซิว
ไปหมอนะ
ได้ไป
ได้แล้ว
โอ้ไม่ยังละหัน
แนวฟังหัวใจ
แมนเคยเห็นคุณหมอมันใส่อยู่ตามโรงพยาบาล เจ้า
หมอเพิ่นกำลังหาขวด
โอ้ย ไอ้โอ้ย
โอ้ย เอาใจหูให้หมอเนี่ย
เอาไปมากข่อยแล้วเด็กเป็นผู้ซอย
อดเอาอด
เอาสิก็ว่าผู้ซอยผู้นั้นคือว่าเอิญใส่
มันเมาเรา
ผู้ซอยเจ้าไปใส่หมด
ผู้ซอยข่อยผู้หนึ่งไปแง่ไข่มดแดงท่านมาอยู่
ปาด
เนี่ยไอ้
ผู้ละทั้งผู้ก็ โอ้ย
ห่วย
โอ้ยก็เห็นหยังขังนั่นน่ะ
เอ้า
เบิ่งหมอ
โทษโทษข่อยบ่เห็นหู
ใส่
โอ้ยข้าเบิ่งแต่ผู้อื่น
ไว้แน่หมอเอ้ย
ตายจ้า ตายแล้ว
อดเอา
โอ้ได้แล้วเว้ย
มึงหมอคนนี้ไทย
โอ้ยน้องหมอ
ปาด
คุณหมอเอ้ยตั้งอกตั้งใจนะให้ตลอดปลอดภัยนะ
เอาละอย่าจบ
มาบอกแต่ก่อน
เก็บเถอะเนาะ
ปาด
โอ้ยเสียใจนำเด้อญาติเพิ่นมาบ่
เป็นยังไงล่ะหมอพวกสันนี่นะญาติอะไร
เราตายแล้วจ้ะ
ฮะ
ตายจังไหนแงกหน้าแงกหลังอยู่
ตายแล้วหัวใจบ่เต้น
เอา
มันโมเมนต์หัวใจบ่ได้อยู่ทางนั้น
หัวใจทางไหน
อยู่ทางเดียว
ทางใต้
หมอหลงทางเลย แต่ว่ามันเจ้าเป็นคนหลายใจว่าแม่
บ่
ใจเดียว
คนหลายใจอยู่ทางหลัง
แม่ไม่หรอกคนมาแล้วเป็นหลายใจอยู่
เฮ้ย
ฮะ
ห่วย เป็นอะไร หยุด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 
เอา
หยุดเลย ไม่หยังเลยเนี่ยหมอ
เรามีดนตรีในหัวใจท่านน่ะ
โอ้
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 ลูกคอยพาเต้น
อยากบอก
จ้า
ไม่หยังอีกบาทเนี่ย
ขาดอ่ะจะตรวจให้เบิ่ง
เอาเมียนขี่นะ
ตรวจให้ละเอียด
จ้าเบิ่งดู
ว้าวได้ลูกผู้ชายท่าน
เอาคือหูว่าผู้ชายอยู่เนี่ย
ออกมาแล้ว
ห่วย
ใหญ่บ่
คุณหมอ
ตักไปน้อยเดียวนึงแล้วแล้ว
หมอน้องไข่นี่มักโจกเนาะ คือโจกเขาเลิกแท้
เอากระตรวจสอบบังลูก
เออเออเออ เออ
ยาย
เป็นหยังเนาะบัด
ยาย ยาย เจ้าไปยังเลยเนี่ย
ไปมีแห้ง
เจ้า โอ้
โอ้ยว่ามันเลียดขึ้น
โอ้
ตามเลย
เอามาโจกอีกเนี่ย
แน่
จุ๊บจุ๊บ
เอาเลยหมอ
นั่นหนังเดี๋ยวหนี
โอ้เบิ่งดูดู
โอ้โอ้
ไม่ยังอ่ะ
ออกมาแล้วเครื่องนึง
ฮะ
ออกมาแล้วเครื่อง
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
นั่น
แม่
ไม่เอาคือมีหาง
ไอ้ตายาน
หมอคือโจกจังสิ
ออกมาแล้วเครื่องนึง
จังไหนจังมี
ใส่
จังไหนจังมีหาง
ห่วย เอาโอ้ย หมอเบิ้งนี่หมอ
จับเราไว้จับเราไว้
คนจังไหนจังมีใส่ตับ
แล้วหมอแล้วแล้ว
โอ้ย
ไม่หยังคุณหมอ ไม่หยังหรอหมอ
ฉีดยามุ่นให้เรา
อดบานเนี่ยเอาขีดแล้วเร็ว
อาเข็มแม่
โอ้ย
โอ้ย
ฉีดทั้งก้น ฉีดที่แก้มด่ากันแล้วดอก กองก้นคืน
จากแล้วเห็นเข็มง่ายๆข่อยก็มาก
ซอยข่อยนะ
เออ
เฮ็ดไผล่ะ
ฉีดใส่ดากเจ้าเนี่ย
โอ้
โอ้สิตั้งคำดัก
กองก้นตี
จ้า
วัดเอาเก็บแน่เป็นธรรมดา
จ้า
การออกลูกเอ็นเซนใหญ่ขาดเป็นร้อยเอ็นเซนน้อยขาดเป็นพัน
แม่แล้ว
โซออกลูกผู้หนึ่งบ่มันธรรมดา
โอ้ย
มันต้องอดต้องทนแน่จังหน่อย
ตายคือขันจังสี่ไผสิไปม่อนพระละบัด
เอาไม่ยังล่ะ
วนพามาอย่าง
ป้าดเขาเรายังใช้บ็อกเซอร์อยู่ ท่านสมัยแล้ววะ พ่อไม่รู้บัดเท่าเด้อ โอ้ย
จะออกลูกยังไง
ที่เนี่ย
สิว่าแนวกับปนสันบ่
ว่ามันกล้วยตุ้นหลาน
เขาบอกได้เอิญเขาเอิญกระโปรง
เอาจะไปใช้หยุด
หากินแมวเลย
ฉีดยามุ่นให้เรา
ฉีดยามึน
จ้า
คือบ่ฉีดไกลๆ
ว่ายันเรายันไว้
เอาก็ฉีดไกลแค่บ้านน่ะ
ขึ้นชั้นสาม
ฉีดแบบลอยฟ้าเลยนะ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ไว้ ได้ไป
อย่าดิ้น เอาเตรียมเลยหนึ่งสองสาม ได้ความนะหมอ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เขาที่ตัวพูดหลายปันไหน
เนี่ยต้องพูดว่าได้
อัน หมอน้องค่ายจะเอาเป็นตัวอย่างก็ได้เด้อฉีดยา
เราเมินเกียร์ไป
โอ้ย
ได้ไปบัดเนี่ย
มันเมินเกียร์แล้วผ่าตัดเลย
ฮะ
ผ่าออกมันอันตัวนั้น
โอ้
ลูก
มีการพา
นี่หยัง
ที่พาออกให้
เอาว่าหยัง
พาลูกออกจากท้องเจ้า
ว้ายมันถึงทรมานมันถึงข่อยบ่พาหัวมันนี่
เอา
เอาที่ไป
พ่อพากับบ่ได้ออกแล้วเนาะ
บ่ออกแต่ช่างข่อยบ่ออก
ออกซะก่อน
โอ้ความปลอดภัยของพ่อกับโอ้ของแม่กับลูก
ยังแต่ช่าง
ออกมาแล้วกัน
บ่ข่อยบ่ออกข่อยบ่พา
ที่ไปใช้พ่อพานี่
เอา พ่อพาที่ไปใช้อยู่นี่
เอา มาออก
ขับพักโขง
มาออกมาแล้วกันนี่
เอา
เอา
ไปแม่หมอน้ำแม่
เขาสิขามฟังของบอก
โอ้ย
เออ
ปฏิรัดพ้นพี่ใช้เด้อ
ก็บ่ไปอัตตปือพุ่น
มันขามยากโคตร